แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC กันอีกแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาชี้แจงนะครับในส่วนของการแจกอั่งเปานะครับในช่องของ ANC Studio กันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำคลิปประมาณ 3-4 คลิปแล้วนะครับ ในส่วนของการ ย้ายช่องนะครับไปแจกอั่งเปาอีกช่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีผู้ชมนะครับจากช่องของ ANC Studio นะครับก็ยังคอมเมนต์ถามอยู่ว่าไม่แจกอั่งเปาหรือไม่มีอั่งเปาประมาณนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นการแจกอั่งเปานะครับผมตั้งแต่วันที่ 20 19 18 17 16 16 นะครับ 16 2 ครั้งด้วยนะแล้วก็ 15 14 13 12 แล้วก็ 11 นะครับดูสิครับผมนะผมแจกอยู่นะ แต่ว่าผมไปแจกอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็คือช่องนี้นะครับ ทุกคนนะครับช่องของรับเงินฟรี ANC นะครับคุณสามารถที่จะพิมพ์นะครับ พิมพ์คำว่ารับเงินฟรี ANC นะครับคุณมาติดตามช่องนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งการแจ้งเตือน แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับสำหรับอั่งเปาผมจะย้ายมาแจกในช่องนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน EP ที่ 11 แล้วนะครับ ผมลงคลิปไปเมื่อกี้นะครับ2ชั่วโมงที่ผ่านมา ผมลงนะครับทุกๆวันนะครับ ก็เวลา 19 นาฬิกาพอดีเป๊ะนะครับ คุณก็มารับชมคลิปแล้วก็ดูวิธีการรับอั่งเปานะครับ จากวิดีโอได้เลยนะครับ ย้ำว่าคุณต้องดูให้จบ เพราะว่าหลายๆคนที่ดูไม่จบนะครับ ไม่สามารถที่จะรับได้ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าต้องรับยังไง มีวิธีการรับยังไงบ้างนั่นเองนะครับ อันนี้คือนะผม ทำตั้งแต่ EP ที่ 1 นะ 2 3 4 5 6 7 นะครับ จนถึง 11 นะครับ ตอนนี้ EP 11 แล้วนะครับผมนะก็ โอเคทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะเปิดนะในส่วนของคอมเมนต์ที่มีคนยังถามอยู่ในช่องของ ANC นะครับ ผมคิดว่าไม่มีแล้วเนาะเพราะว่าที่ผ่านประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาไม่มีแล้วแหละน้อยมาก แต่ว่าตอนนี้มีอีกนะครับ โอเคทุกคนนะครับ เหมือนในคลิปวิดีโออันนี้นะครับ ก็ผมลงเมื่อคืนนะครับ วันที่ 19 มิถุนายนนะครับ ตรงนี้นะ ผมลงไปแล้วก็มีนะครับในส่วนของ การแจกไม่ใช่การถามนะในส่วนของอั่งเปานะครับมีคนถามเกี่ยวกับอั่งเปาด้วยว่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้ทุกคนนะ ไม่แจกอังเปาหรอครับ อันนี้นะครับ แล้วก็มีอีกนะครับในคลิปอื่นเนาะ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นคลิปวิดีโออันนี้นะครับ ผมก็เลย นะครับ อันนี้ทุกคนนะ ไม่พี่ครับไม่มี ทำไมไม่มีอั่งเปาครับ ตรงนี้นะ ก็คลิปนี้ไม่ได้แจกอั่งเปาไงทุกคน จะให้แจกจะให้มีได้ยังไงนะครับก็ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ คลิปนะครับ ก็คือคลิปพวกนี้นะครับ อันนี้นี่เนาะก็ยังมีอยู่นะ ผมก็เลย มาทำคลิปดีกว่านั่นเองนะ ผมก็เลยตัดสินใจว่ามาทำคลิปดีกว่านะครับ เพื่อที่จะมา บอกเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะ ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ทำคลิปนี้แล้วแหละนะในส่วนของบอกอังเปาว่าผมไปแจกอีกช่องหนึ่งเนาะเพราะว่าผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเพราะว่าดูจากยอดวิวที่คนเขามารับชมก็หลักพันก็น่าจะพอแหละเพราะว่าผมแจกครั้งหนึ่งก็ 50-60 คน 70 คนนะครับ ก็วันละ 100 บาทนะเหมือนแค่วันนี้ก็มีแค่วันนี้ก็มีเพิ่มอีกหน่อยคือวันละ 102 บาทนะเพราะว่า งบมีเท่านั้นเองนะครับผมนะ ก็ประมาณนั้นเนาะก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้อีกก็กรุณานะครับไปรับชมแล้วก็ไปติดตามช่องของรับเงินฟรี ANC นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวิดีโอนี้ผมไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆนะครับผมนะก็จะไม่มีคำถามเกี่ยวกับ แจกอังเปาในช่องของ ANC นะครับ ถ้ามีก็เดี๋ยวผมก็จะพยายามไม่ทำแล้วล่ะคลิปวิดีโอสไตล์นี้เนาะก็คือมาบอกแบบนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆ น่าจะ รู้แล้วแหละเนาะถ้ามีอีกผมก็จะคอมเมนต์แล้วก็ไปบอกให้ไปรับช่องนู้นแล้วแหละเนาะ โอเคทุกคนนะก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็มาชี้แจง ประมาณนี้ว่าในช่องของ ANC Studio นะครับก็จะไม่มีการแจกอังเปาอีกแล้วนะครับ แต่ว่าจะไปแจกในอีกช่องหนึ่งก็คือช่องรับเงินฟรี ANC อันนี้เลยนะครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคนนะสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนะครับ